เฮ้โม่เธอศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราชไม่ได้มีดีแค่โคกน่องนาเดี๋ยวฉันอีพาโม่เธอไปแลกันมา
ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราช เราให้ท่านมากกว่าคำว่าฝึกอบรม
หมูป่าก็มี หมูดินก็ยัง ไก่ก็มี วัวก็มีหม้อหม้อ ข้าแต่ควาย ยังไม่มี บ่าวไหนที่ไม่เอาท่านแนะนำให้มาท่านนี้ คนเอาท่าน มา ศาลาพัฒนาจิตใจของช่วยเราได้
แล้วทีเนี้ยก็มีพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะ ไม่อยากอีแลงว่าพ่อท่านนั้นศักดิ์สิทธิ์มากเธอ
โอ้โหสวยมากใครเป็นคนวาดคะงามปลาล้ำปลาเหลืองามเหมือนคนวาดเลยค่ะ
เฮ้เธอ ฉันพาไปไม่ถึงครึ่งศูนย์ทีนี่วันนี้ ฉันเหนื่อยแล้ว ขอนอนก่อนนะ แล้วมาเที่ยวกันตาที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราช